โจทย์บอกมานะครับน้องว่าข้อมูลมีสี่จำนวน มีค่าดังนี้ ห้า a b หนึ่ง โดยที่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง b มากกว่า a ถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสี่ ค่าความแปรปรวนเท่ากับห้า สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้ว b ลบ a จะมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่ะน้องก็ดูนะครับ ถ้าเกิดน้องรู้ค่า b รู้ค่า a น้องก็จะหา b ลบ a ได้ ซึ่ง b และ a เนี่ยมันสองตัวแปรนะครับน้อง น้องก็ต้องมีสองสมการในการหาค่าของสองตัวแปร ซึ่งสมการแรกนะครับน้องก็คือข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสี่ สมการที่สองนะครับก็คือข้อมูลชุดนี้ มีค่าความแปรปรวนเท่ากับห้า อ่ะงั้นน้องก็มาเขียนสองสมการนี้กันนะครับ จากความรู้พื้นฐานนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือตัวย่อก็คือ x bar จะมีค่าเท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย n ซึ่ง ซิกมา x นะครับน้อง ก็คือเอาค่าของข้อมูลทุกตัวมารวมกัน และ n ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด อ่าดังนั้นนะครับ สมการนี้น้องจะสามารถเขียนได้เป็น x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตโจทย์ก็บอกมานะครับว่าเท่ากับ สี่ เท่ากับ ซิกมา x น้องเอาค่าของข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันให้หมด น้องก็จะได้เป็นห้าบวก a บวก b บวกหนึ่งส่วนด้วย n ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด ก็คือสี่ตัวนะครับ ซึ่งสี่ข้างล่างนี้น้องย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะครับ สี่คูณสี่น้องก็จะได้สิบหก ห้าบวกหนึ่งน้องก็จะได้เป็นหกนะครับ บวกหกน้องย้ายมาข้างนี้ก็จะเป็นลบหกนะครับ สิบหกลบหกน้องก็จะได้สิบ อ่าดังนั้นสมการแรกน้องก็จะได้แล้วนะครับ ก็คือ a บวก b เท่ากับสิบ อ่ะต่อมานะครับน้องจากความรู้พื้นฐาน ค่าความแปรปรวน หรือตัวย่อก็คือ s กำลังสอง ก็จะเท่ากับ ซิกมาของ x ลบ x bar ยกกำลังสอง ส่วนด้วย n หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับน้อง ค่าความแปรปรวน มีค่าเท่ากับ ซิกมาของ x กำลังสอง ส่วนด้วย n ลบ x bar ยกกำลังสอง ซึ่งสองสูตรนี้นะครับน้อง น้องจะใช้สูตรไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดน้องใช้สูตรนี้นะครับ มันทำให้น้องหาค่าของ เอ บี ได้ง่ายกว่า สมการนี้นะครับ น้องจะเขียนได้เป็น s กำลังสองหรือความแปรปรวน โจทย์ก็บอกมานะครับ มีค่าเท่ากับห้า เท่ากับ ซิกมาของ x กำลังสอง ก็คือน้องเอาข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมายกกำลังสอง เสร็จแล้วเอามาบวกกันให้หมดนะครับ ห้ายกกำลังสอง a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสอง แล้วก็เอามาบวกกันให้หมดนะครับ ส่วนด้วย n ก็คือจำนวนของข้อมูลก็คือ c ลบ x bar ยกกำลังสอง ซึ่ง x bar หรือว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ c ดังนั้นน้องก็จะได้เป็น สี่ยกกำลังสอง ซึ่งสี่ยกกำลังสองนะครับน้องก็มีค่าเป็น สิบหก ลบสิบหกน้องย้ายมาข้างนี้ก็จะเป็นบวกสิบหก ห้าบวกสิบหกน้องก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ สี่ข้างล่างตรงนี้น้องย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้ สี่คูณยี่สิบเอ็ดน้องก็จะได้เป็น สี่คูณหนึ่งได้สี่จำไว้นะครับ สี่คูณยี่สิบได้แปดสิบ แปดสิบบวกสี่น้องก็จะได้เป็นแปดสิบสี่ ดังนั้นสี่คูณยี่สิบเอ็ดน้องก็จะได้เป็นแปดสิบสี่นะครับ ห้ายกกำลังสองน้องก็จะได้ยี่สิบห้า หนึ่งยกกำลังสองน้องก็จะได้หนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าบวกหนึ่งน้องก็จะได้ยี่สิบหก บวกยี่สิบหกน้องย้ายมาข้างนี้ก็จะเป็น ลบยี่สิบหก น้องยืมมาสิบนะครับ สิบลบหกน้องได้สี่ สี่บวกสี่น้องได้แปด ตรงนี้เหลือเจ็ดนะครับ เจ็ดลบสองน้องได้ห้า ดังนั้นแปดสิบสี่ลบยี่สิบหกน้องก็จะได้ห้าสิบแปดนะครับ ดังนั้นสมการที่สองนะครับน้องจะได้มาแล้วว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับห้าสิบแปด อ่าน้องมาแก้สองสมการสองตัวแปรนี้ร่วมกันหาค่า a กับ b กันนะครับ วิธีแก้ให้ง่ายเลยนะครับน้องน้องต้องลองสังเกตดูนะครับ ว่าไอเนี่ยมัน a กำลังสองไอนี่มัน b กำลังสอง ดังนั้นน้องมายกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนี้นะครับ น้องก็จะได้เป็นสิบยกกำลังสองเท่ากับ วงเล็บ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง สิบยกกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหนึ่งร้อย เท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ a กำลังสอง บวก สอง หน้าหลังก็คือ ab บวกหลังกำลังสองก็คือบวก b กำลังสอง อ่าซึ่ง a กำลังสองบวก b กำลังสองมันก็ตรงกับสิ่งที่น้องรู้แล้วนะครับ ว่ามีค่าเท่ากับห้าสิบแปด ดังนั้นตรงนี้น้องก็แทนด้วยห้าสิบแปดเลย ซึ่งบวกห้าสิบแปดน้องย้ายมาข้างนี้นะครับก็จะกลายเป็น ลบห้าสิบแปด หนึ่งร้อยลบห้าสิบแปดน้องก็จะได้เป็น สี่สิบสองนะครับ น้องย้ายสองลงมาหารฝั่งนี้ สี่สิบสองหารสองน้องก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ดังนั้นนะครับน้อง a คูณ b ได้ยี่สิบเอ็ด จากที่น้องรู้แล้วว่า a บวก b เท่ากับสิบ พี่ถามน้องนะครับเลขอะไรนะครับน้องคูณกันได้ยี่สิบเอ็ด บวกกันได้สิบ ก็คือเลขเจ็ดกับเลขสามนะครับเพราะเจ็ดคูณสาม น้องก็จะได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดบวกสาม น้องก็จะได้สิบ เอาแล้วทีนี้นะครับน้อง a จะเป็นเจ็ด b จะเป็นสามหรือว่า a จะเป็นสาม b จะเป็นเจ็ดครับ น้องก็ดูนะครับโจทย์บอกมานะครับน้องว่า b ต้องมากกว่า a ดังนั้น b ก็ต้องเป็นเจ็ด a ก็ต้องเป็นสามนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือ b ลบ a น้องจะได้เป็นเจ็ดลบสาม ก็จะเท่ากับสี่ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบตัวเลือกที่สอง โอเคนะครับ